ส่งพยนต์นั่นบ่เนี่ย
แม่น
ไปเอาพันธุ์จากพยนต์มาก็อยากจะไปส่งพยนต์นี่ครับ
ผู้ใด
ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้ว
เบิ่ง
แม่น อันนี้ส่งแค่ 3-4 ล้านหนึ่งได้ยังส่งบ่ทันเอาเนี่ย เป็นจะได้คนที่เขาไปส่งตลาดเนาะ เขาจะเฮ็ดทัน ไปส่งซุมื้อได้ครับนี่ เห็นว่าส่ำนี้ก็ได้
โอ้ งามแฮงเด้อพี่น้อง แม่น งามอีหลี เพิ่นขายกำละจักบาทน่ะนะ
กำจักบาททิศ
10 บาทครับ
10 บาท
10 บาท
นี่ นี่ กำละ 10 บาท
10 บาท 26 ต้น
โอ้ นับต้นเลยนะ
ใช่
บือ
ก็มันงามเนาะ
เออ นี่ นี่
งามแฮง
บอสจะบอกว่ามันแซ่บอีหลีตัวนี้เด้อ
มันกรอบเนาะ
คิดว่ามันเหมือนผักบุ้งแก้วทั่วไปบ่ แต่ว่าได้พันธุ์มาจากพญายน พญายนเพิ่นบอกว่ามันเอาพันธุ์มาจากอุบลหรือจากไสบ่ มันคือกันบ่
แต่มันสวยเลย
ดีๆ ดูดูดู ให้ดูเด้อ เนาะ
เออ เบิ่งฟังเสียง มันอ่อนนำน่ะ เบิ่งมันกรอบนำ
คือเวลาเราไปทอดหรือว่าไปต้มมันจะคือเห็ดปวก
เวลามาเฮาไปทอดน่ะ มันสิบ่เวลามาเฮาไปผัดน่ะ
เห็นบ่
มันสิบ่แข็งเด้
ดูเด้อ ดูเด้อ สุดปลาย เห็นบ่ ฮะ
กรอบ กรอบสุดเหง้าเลย
กรอบสุดเหง้า กรอบสุดเหง้าครับ เท่าไหร่จังหวัด หนึ่ง สอง
50 มัด
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 120 บาทแล้วครับ เต็กหนึ่งแล้ว
มันกรอบ
มันกรอบแฮง ต้องวางค่อยๆ มันหัก
มันหักโปะ หักโปะเลยเนี่ย
แม่น
โอ้ นี่ครับ
งามแฮงเนาะ
ใส่ได้เก็บกัน กันต้องมีน้ำเข้าไป โอ้
ถ้ามีน้ำมันก็ได้ขายอยู่ตลอดปี
ครับ สี่ สี่ ห้า นี่ อันนี้หกมัด
ถุงละหก ถุงละหก แต่เมื่อกี้มันนับได้ 120 มันก็สิถุงละหกตัว
เขาแถมหนึ่งแม่นบ่
แม่นครับ
เขาก็สิได้ 100 นะครับ อันนี้ 100 บาท ปึ๊บ ไปครับ
มีตลอดบ่นี่
เก็บตลอดเลยครับ
คนเก็บบอกว่ามีตลอด เฮาก็ได้ขายตลอดเห็นบ่
โอเค
เตรียมส่งได้
เตรียมส่งได้
อันนั้นเฮาก็ไปไว้ให้มันออกฮาก เฮาก็ไปลงปลูกได้เป็นพันธุ์มันต่อไป